กวักมรกตไม้มงคลเรียกเงินเรียกทอง กวักมรกตถือเป็นไม้มงคลที่สามารถปลูกได้ง่าย สามารถนำมาปลูกเพื่อประดับบ้านหรือสถานที่ต่างๆได้ ช่วยเสริมโชคลาภ ความโชคดี ช่วยให้เงินทองไหลมาเทมา และยังช่วยเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับตัวผู้ปลูกได้อีกด้วย กวักมรกตเป็นพืชที่ต้องการแสงน้อย จึงนิยมปลูกเป็นไม้ประดับไว้ภายในอาคารบ้านเรือน ซึ่งสามารถช่วยดูดซับสารพิษ และฟอกอากาศภายในบ้านได้เป็นอย่างดี กวักมรกตเป็นพืชที่สามารถกักเก็บน้ำได้เป็นจำนวนมาก จึงทำให้มีความชุ่มชื้นอยู่ภายใน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ Chayjula Channel จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งสุดยอดพันไม้มงคลกันอีกนะคะ นั่นก็คือกวักมรกต ไม้ประดับที่เป็นต้นไม้มงคล พร้อมคาถาบูชาเสริมสิริมงคล ด้านให้โชคให้ลาภ กวักมรกตเป็นพืชพื้นเมืองของทวีปแอฟริกา โดยมีถิ่นกำเนิดที่ประเทศแทนซาเนีย สามารถพบได้ในบริเวณป่าเขตร้อน หรือบริเวณที่เป็นหินในบริเวณทางตอนใต้ของประเทศเคนยา ไปจนถึงบริเวณทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศแอฟริกาใต้ และด้วยความที่เป็นไม้ที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน จึงได้ทำการจัดรวมไปอยู่ในสกุลไม้เดียวกันกับพืชอีกหลายๆชนิด ที่มีความอยู่ตามความสอดคล้องและใกล้เคียงกันในช่วงเวลานั้น แต่เมื่อมีความแตกต่างของอวัยวะในหลายๆส่วนที่มีการจำแนกและสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นแล้ว จึงทำให้มีการจำแนกในเวลาต่อมา ความเชื่อเกี่ยวกับต้นไม้ กวักมรกตเป็นไม้หัวขนาดเล็ก มีลำต้นเรียวยาว ใบมีสองสี คือสีเขียวกับสีดำเงา ซึ่งเป็นพืชที่จัดอยู่ในกลุ่มไม้มงคล โดยมีความเชื่อว่าถ้าหากปลูกไว้ในบ้านจะช่วยเรื่องโชคลาภ กวักเงินกวักทองเข้าบ้าน ถือเป็นไม้มงคลที่หลายคนนิยมนำมาปลูกกันมาก ควรปลูกบริเวณใดของบ้าน กวักมรกตเป็นไม้มงคลที่สามารถปลูกเอาไว้ได้แทบทุกบริเวณ ไม่ว่าจะเป็นในบ้าน นอกบ้าน หรือจะปลูกใส่กระถางตั้งเอาไว้ในห้องก็ได้เช่นกัน แต่ควรปลูกไว้ในบริเวณที่มีแสงแดดรำไร หรือแสงแดดจากหน้าต่าง ถ้ายิ่งปลูกไว้ในบ้าน หรือห้องนอนนั้นก็ยิ่งดี เพราะมันจะช่วยดูดสารพิษในห้องได้ แต่ถ้าใครต้องการปลูกเอาโชคลาภ ก็ให้วางในไว้ในบ้าน เพราะจะช่วยกวักเงินกวักทองเข้าบ้านตามความเชื่อค่ะ ลักษณะของลำต้น กวักมรกตมีลำต้นเป็นหัวอยู่ใต้พื้นดิน ซึ่งสามารถแตกกอขยายเป็นต้นใหม่ได้ง่าย ลักษณะของใบ ใบของกวักมรกตจะประกอบแบบขนนก ใบย่อยรูปไข่ โคนมน ปลายแหลม ขอบเรียบ ก้านใบย่อยสั้น แผ่นใบเรียบ หนา อวบน้ำ มีสีเขียวเป็นมัน ลักษณะของดอก กวักมรกตจะออกดอกเป็นช่อแบบช่อเชิงลดมีกาบ ซึ่งคล้ายๆกับดอกหน้าวัว มีดอกสีเหลืองนวลแกมเขียวอ่อน กาบสีเหลืองนวล ก้านมีสีเขียวนวล อวบน้ำ ส่วนช่อดอกนั้นมีความยาวประมาณ ห้าถึงสิบ เซนติเมตร วิธีการปลูกต้นกวักมรกต หนึ่ง ขั้นตอนแรกให้ตัดใบมา แล้วนำไปล้างให้สะอาด จากนั้นแช่น้ำยาเร่งรากประมาณ สิบห้า นาที สอง ระหว่างที่รอน้ำยาเร่งรากทำงาน ให้เตรียมดินปลูกไว้ ควรใช้ดินร่วนในการปลูก เป็นดินที่สามารถระบายน้ำได้ดี และสามารถรักษาความชุ่มชื้นได้ดี อาจใช้ดินผสมกับกาบมะพร้าวก็ได้ สาม นำดินใส่ในกระถาง รองก้นกระถางอุดรูกั้นดินไหลสักเล็กน้อย ตามด้วยดินปลูก เมื่ออัดดินแล้วนำใบกวักมรกตปักลงในกระถาง วิธีการดูแลต้นกวักมรกต ความต้องการแสงแดด กวักมรกตเป็นไม้ที่ไม่จำเป็นต้องโดนแสงแดดมาก ก็สามารถอยู่ได้ วิธีการดูแล คือ ให้ต้นกวักมรกตนั้นโดนแสงแดดรำไร หรือแสงแดดจากหน้าต่างก็เพียงพอแล้ว ความต้องการน้ำ กวักมรกตเป็นไม้ประดับที่ปลูกได้ง่าย โดยไม่ต้องรดน้ำมากนัก ให้รดน้ำสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง หรือรดเมื่อดินเริ่มจะแห้งก็เพียงพอแล้ว ความต้องการดิน สำหรับการปลูกและดูแลต้นกวักมรกตนั้น ให้เน้นใช้ดินปลูก เมื่อรดน้ำแล้วไม่แฉะ เน้นดินร่วนและดินที่ค่อนข้างโปร่งไว้ก่อน ความต้องการปุ๋ย หากจะใส่ปุ๋ยให้ต้นกวักมรกต ควรใส่ปุ๋ยคอกหมัก หรือปุ๋ยชนิดละลายน้ำ โดยให้ใส่ปุ๋ยเดือนละหนึ่งครั้ง คาถากำกับในการปลูกว่านมงคล เป็นคาถาที่ใช้ท่องกำกับในตอนปลูกว่าน หรือตอนรดน้ำว่าน โดยแบ่งคาถาออกเป็นสี่ด้าน สี่ประเภทนะคะ ซึ่งแล้วแต่ความเชื่อหรือความต้องการของผู้ปลูก ทางช่อง Chayjula Channel จะลงแนบคาถาทั้งสี่ด้านไว้ใต้คลิปนี้ ท่านผู้ชมสามารถกดเลื่อนดูได้ตามความต้องการ และแต่ความเชื่อนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ดีๆ มีสาระจากช่อง Chayjula Channel นะคะ ขอบพระคุณค่ะ